เราไม่ถูกเหมือนเดิมแล้วเราไม่ได้สะดวกที่สุดแล้วปลอดภัยไหมขึ้นอยู่กับถามใคร
มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นการส่งสัญญาณที่แรงมาก
เท่ากับว่าเราก็โทษนะแขวนชีวิตของเราหรือว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันอาจจะไม่ค่อยชัดเจน
แต่ประเด็นคือว่าเราจะทำไงให้เขากลับมาเราอย่าไปบอกว่า เฮ้ยประเทศไทยเราปลอดภัยแล้วนะกลับมาได้ผมว่าไม่ใช่
มันต้องมาถามว่าความสามารถในการจัดการของเราที่ทำให้เขากลับไปด้วยความประทับใจและเราเองก็ประทับใจนะ
ภาคของการท่องเที่ยวที่ก็ดูเป็นที่พึ่งที่หวังของเราเหมือนกันตั้ง 20% ของ
ใช่
GDP แล้วเราก็คิดว่าเราก็ยืนหนึ่งในสายนี้มาโดยตลอด
ประเด็นคือตอนนี้ เราอยู่ตรงนั้นยังพยายามจะขาย
อืม
ค่าคล้ายๆเดิมอยู่
ผมว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย ยังเป็นกลุ่มที่สำคัญมากสำหรับเมืองไทย